อ่ะ สบายดีทุกคนมื้อนี้เนาะ มื้อนี้ก็มาเก็บภาพบรรยากาศยามเช้าเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้กาบ่าวอึ่งเขยผู้ไทยก็ได้มานอนพักอยู่ที่เฮือนอ้ายฮักเนาะพี่น้องอยู่เซโนเฮือนอ้ายกบเนาะ ก็ มาถ่ายภาพบรรยากาศยามเช้าพี่น้อง อ้ายเพิ่นก็ เลี้ยงไก่งวงนำพี่น้อง สามโตพี่น้องไก่งวงเพิ่นเนาะ เก็บภาพบรรยากาศ หลังบ้านนั่นอ้ายเพิ่นก็มี ทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะ ก็บ่แม่นนั่นนาเพิ่นดอกพี่น้องเอ้ย เป็นนาญาติพี่น้องทางเพิ่นเนาะ ดินเพิ่นก็ จากเส้นทาง อ่าหน้าบ้านเนาะพี่น้องเข้ามา ถ่ายหลังบ้านนี่ก็ยาวเติบพี่น้องเป็นเป็นดินนั่นดินยาวพี่น้องแต่ว่าหน้า ทั้งกว้างทั้งหน้าทั้งกว้างหน้าบ้านเนาะก็บ่กว้างปานใดพี่น้อง ได้ความยาวเนาะ บัดนี้มาทางหลัง อ่าบ้านเพิ่นก็มีหนองพี่น้องมีหนองปลาเนาะ แต่บ่ฮู้ว่าอ้ายเพิ่นนั่น เลี้ยงปลาหยังเนาะก็มาถ่ายบรรยากาศยามเช้าเนาะพี่น้องเนาะ ก่อนตะเว็นสิขึ้นเนาะพี่น้องเนาะยามเช้าเนาะ บรรยากาศก็ถือว่า ดีพี่น้องยามเช้านี่ ข้างนี้ก็สิ เป็นไร่นาพี่น้องเป็นนา ญาติพี่น้องทางเมียเพิ่นเนาะ นากะเขียวพี่น้องเนาะ ทั้งเขียวทั้งงามพี่น้อง ทักทายสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องทาง พี่น้องทางลาวและพี่น้องทางประเทศไทยเนาะ สบายดีเบิดสุขสุขคนเนาะ อ่าสาเหตุก็สิได้นอนอยู่อันเซโนนะพี่น้องเฮือนอ้ายฮักเพราะว่า รถอัน มอเตอร์ไซค์เนาะพี่น้องเนาะ อ่า ประเทศลาวเขาเอิ้นรถจักรพี่น้องเพิ่นเอิ้นรถรถมอเตอร์ไซค์เนาะ แต่พอดีมันขี่มาแล้วมันดับพี่น้องขี่มาได้สิแล้วมันดับเนาะ ก็เลยไปแปลงทางเมืองอันอาสาพรพี่น้อง ทางในเมืองเนาะ ก็บ่ฮู้ว่าเขาเจ้าแปลงในอะไรพี่น้องเลยเนาะ เดี๋ยวสิ ไปถ่ายพี่น้องเบิ่งเนาะสภาพรถก็ได้ ที่ว่าสร้างได้ม้างออกนะพี่น้องเนาะ ว่ามันเสียหยังเสียหยังก็สิไปเว้า และสิมาเล่าให้พี่น้องฟังเนาะ ว่า สร้างเพิ่นแปลงนี่ คำว่าสร้างนี่ ตัวมันเสียจังจังว่าเสียเนาะพี่น้องตัวบ่เสียก็ว่าก็ต้องว่า ก็บ่เสียเนาะอันนี้น่ะ ตัวมัน บ่เสียก็ว่าเสียเนาะเป็นหยัง เนาะเพราะว่าเฮาก็ไปหลาย ห้านหลายสร้างเนาะแต่ละสร้างก็บ่คือกันเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะเดี๋ยวมาถ่ายยามเช้าพี่น้องเบิ่ง อันนี้ก็แม่นหลังเฮือนเพิ่นนายกบนี่แหละสิเป็นผู้มักเลี้ยง เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่พี่น้อง อ่า หลังเฮือนเพิ่นเนาะ อันนี้ก็ ก็หน่อไม้เพิ่นก็ปลูกพี่น้องเอ้ยหน่อไม้ก็บ่อึดนี่นะพี่น้องเอ้ย นี่หน่อไม้ เพิ่นก็บ่ได้ห่วงบ่ได้ห้ามดอกอ้ายเพิ่นก็ได้ คันน้องนุ่งอยากได้เอามากินเพิ่นก็ เอาให้เนาะ นี่หน่อไม้ เป็นหน่อเป็นหน่อสรุปสำลาบอยู่พี่น้องเอ้ย นี่ หน่อไม้ก็ได้ น่าจะเป็นหน่อไม้หยังนี่หน่อไม้เลี้ยงน้องบ่เนาะ บ่ฮู้คือกันเนาะพี่น้องเรื่องหน่อไม้นี่ก็ได้ เริ่มมาเก็บภาพบรรยากาศอยู่ที่หลังบ้าน เฮือนอ้ายเนาะ เดินทางมาแต่ไกลกะได้แวะพักกินข้าวกินน้ำเฮือนอ้ายเพิ่นนี่แหละพี่น้อง ท่านนี่ก็สิเป็นสวนผักเพิ่นพี่น้องเอ้ย สวนผัก นี่ก็ผักนางเลิศเนาะ ว่ามีมารยาทกับผักนางเลิศพี่น้อง ก็มีกกบักแข้ง ต้นบักนาวเนาะแล้วสวนเพิ่นก็มีครบเบิดไอ้พี่น้องเนาะ ต้นหมากลิ้นหมากดินไม้มีเบิดผู้ทั้งคง กบมากระถอกกระถินพี่น้องเลยนะ นี่ก็สิ เฮือนเพิ่นอันนี้เป็นเฮือน ชั้นเดียวพี่น้องเนาะ นี่พี่น้องเฮือนอ้ายก็ได้ แล้วก็มีรถใหญ่ได้ รถยี่ห้ออีซูซุ เนาะแต่บ่ฮู้ว่าปีใดเนาะ อ้ายเพิ่นก็เป็นทหารพี่น้องเนาะทั้งผัวทั้งเมียเป็นทหารเบิด แต่ว่าเมียเพิ่นก็เป็นทหารแพทย์เนาะ อ่ะก็สิมาเว้าเรื่องประสบการณ์รถเนาะพี่น้อง ที่ว่าได้นอนเฮือนอ้ายนี่ย้อน ย้อนที่ว่าหลังจากแปลงได้แล้ว ตาบ่หุ่งพี่น้องเนาะ บ่ฮู้ว่ามันเป็นสาเหตุหยังติดได้เนาะตาหลอกตาเหลียว ครบเบิดพี่น้องเลย แต่ว่า ตาบ่หุ่งก็เลยบ่ได้เมื่อพี่น้องเนาะเพราะว่าซ่อมรถเนี่ยเขาก็ใช้เวลาเติบพี่น้อง แต่หันน็อตที่ชื่อเนี่ยก็ชั่วโมงหนึงเลยพี่น้องสร้างก็โอ้ย นี่พี่น้องเดี๋ยวเฮาสิมาไขให้พี่น้องเบิ่งเนาะ บ่รถนี่ก็ขาดพี่น้องเลยโอ้ยเฮ็ดจั่งใดแหละบุกเป็นบุกเนาะ เดี๋ยวเฮาก็สิ มาเบิ่งเนาะว่าได้แปลงหยังเนาะ อ่า นี่พี่น้อง ไปห้านแรกเนาะ ตะมิดน่ะสาเหตุมันตะมิดน่ะไฟมันตกพี่น้องไฟมันบ่มีในรถเนี่ย ตะมิดก็ขี่มาอยู่ดีๆพี่น้องเอ้ยเนาะขี่มาแล้วมันดับ ดับแล้วมันเด้งบ่ขึ้นพี่น้องติดอยู่ก็มันเด้งบ่ขึ้นเด้งบ่ไปนะพี่น้องอย่าคล้ายๆคือมันกันน้ำมันนี่แหละ หลังจากจ้างรถใช้รถใหญ่เข้ามาแล้วเขาก็ลงหานสอบเนาะพี่น้อง ก็มาไขเบิดแล้วพี่น้องเลยนี่ รถนี่รถแต่ซื้อมาบ่ทันได้แปลงจักเทื่อพี่น้อง ก็มาไขทั้ง ทั้งในทั้งก้อนไปจังบ่จักเนี่ยเอามายามนี่ก็บ่ตายนี่ เออ มายามปั๊มหัวสีดมันตรงปั๊มตัวนี้มัน เอาเครื่องมายาม ปั๊มมันก็ทำงานได้พี่น้อง ทำงานอยู่นี่ อืม อ่ะพี่น้องก็พอดีเนาะ อ่าสายโทรเข้าเนาะพี่น้องเนาะก็เฮายังเว้าเรื่องประส สาเหตุรถเนาะพี่น้อง นี่ที่ที่สร้างเพิ่นมาแกะตัวแรกนั้นม้างตัวนี้ไม่ตัวนี้พี่น้องเนาะ หลังจากแกะแล้วแล้วเรียบร้อยแล้วก็ไปเอาหัวปั๊มตัวใดเลยพี่น้องหัวปั๊มเพิ่นว่าหัวปั๊มรถ <coughs> เรียบไม้ร้อยสิบเนาะ มาใส่พี่น้องนี่ นี่ให้พี่น้องเบิ่งก่อน <coughs> จะมันอยู่ในว่างอะไรล่ะพี่น้อง โอ้ยมันโยมายะอยู่พี่น้องเลย เบิ่ง นี่หาตัว ตัวหัวปั๊มมันเนาะ อยู่ใช้บาน เห็นสับบานพี่น้องเอ้ยเสียแล้วก็จัก นี่พี่น้อง อันที่เพิ่นว่ามันตายนะ ปกตินะมันทำงานได้พี่น้อง มันดังนะครับเปิดกระแจมันดังเออมันทำงานอยู่พี่น้อง แต่ว่าเวลายันน่ะ ติดแล้วมันมันกั้นดืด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 มันกั้นแบบมันเด้งบ่ไปนะพี่น้องเขาเกียร์แล้วมันเด้งมันบกบ่ออก มันจะไปอยู่แต่มันบ่ไปนะพี่น้องติดรถนะ ติดได้บาท แต่ว่าเวลาเขาเด้งเด้งบ่ออกเนาะก็มาเปลี่ยนแกะตัวนี้พี่น้องนี่หัวปั๊มมันนี่ ตัวนี้มันเป็นของเดิมมันพี่น้องของมากับรถเลยนี่ ที่สร้างแกะแรกๆเออก็ว่าตัวนี้เสียเพิ่นว่านี่ เพิ่นก็ไปเอาปั๊มหัวเวฟไอร้อยสิบเนาะรถเป็นรถเวฟร้อยสองห้าไปเอาเวฟ ปั๊มเวฟเวฟไอร้อยสิบมาใส่พี่น้องเนาะ หลังใส่ใส่ปุ๊บเนาะเข้าไปนี่ ได้พี่น้องติดได้ปกติเออก็คือว่านี่ตายลีพี่น้องนี่ ตายอีหลี เดี๋ยวก็เสียเงินไปพี่น้องเลยเนาะ หลังจากขี่จากกัน ดงหินมาพี่น้องเลย ขี่มาตามทางก็ใช้อยู่ประมาณวังสามสิบกว่านาทีนี่แหละพี่น้องขี่แล่นมาแล่นมา ก็เป็นอีกพี่น้องเป็นแบบอาการแบบเก่าแบบแบบแบบโตเพิ่นถ่ายออก กระเด้งบ่ไปอีก ติดเดี๋ยวดับคือเก่าเนาะ โอ้ยว่าเฮ็ดอะไรเด้บาทนี่วะ ก็เป็นห้านเขาเจ้าอีกเนาะจูงไปห้านเขาเจ้าห้านก็บ่ได้ง่ายดอกพี่น้องห้านที่สองเนาะ แล้วก็แกะเบิ่งให้เนาะ บัดนี้เรามามาแกะเรามายามไพ่พี่น้องเนาะ มันมาเสกอันแบตเตอรี่มัน แบตเตอรี่มันอยู่ข้างเลยนะแกะออกพี่น้องเลยเนาะ หลังจากแกะออกแล้วเนาะตัวเก่ามันเอาตัวใหม่ใส่พี่น้อง เออ มาสตาร์ทได้พี่น้องได้คู่บาทติดคู่บาทเด้งกับปกติพี่น้องเนาะ แล้วก็อันนี้ก็ยังให้พี่น้อง ทาง เอฟ ซี อ่าคอมเมนต์มาได้พี่น้องมันสาเหตุเกี่ยวกับไฟแล้วว่าไฟบ่ที่ว่ามัน มันเด้งแล้วมันบ่ไปนะพี่น้อง แต่ว่าสร้างก็ว่าตัวนี้บ่ตายนี่ไปหาที่สอง เขาว่ายังใส่ได้อยู่นี่ ตัวของมันนี่ ยังใส่ได้เขาว่าสร้าง นี่ก็จะว่าให้เก็บไว้ หรือไปให้สร้างเขาน่ะ เอาใส่คืนเอาตัวอันนี้ออกเนาะ สร้างว่าใส่ได้พี่น้อง เปลี่ยนหม้อไฟใหม่พี่น้องเนาะ แต่เบิดเงินไปอีกพี่น้องเปลี่ยนหม้อไฟก็ตกสี่แสนปลายเนาะแต่ตีเป็นเงินบาทก็ตกอยู่ประมาณห้าร้อยกว่าบาทพี่น้อง ขี่มาขี่มาพี่น้อง <coughs> มาแต่พอดีค่ำพี่น้องเฮาซิโนเนาะ ค่ำแล้วก็ตาก็บ่มามาเปิดเบิ่งตาแล้วตาบ่หุ่งพี่น้องว่านี่อ้าววะ ตาหลอกตาเลี้ยวได้เบิดพี่น้องเลย อืม แต่ว่าตารถบ่หุ่งพี่น้อง งานเข้าอีแล้วก็ก็เลยได้นอนเฮือนอ้ายเพิ่นนี่ นอนเฮือนอ้ายเพิ่นเฮือนอ้ายกบเนาะ โอ้สาเหตุก็ สร้างก็จักแนวใดพี่น้องเอ้ยปานน่ะเป็นสร้าง เนาะสร้างประเทศลาวนี่โอ้ ก็บ่ว่าคู่คนดอกพี่น้องเนาะ ก็อยากให้เช็คเบิ่งฟืนเบิ่งไฟมันก่อนเพราะว่าเขาเจ้าว่ารถ หัวฉีดนี่มันต้องใส่ไฟหล่อเลี้ยงมันเนาะอันนี้ฟืนไฟก็บ่ บ่ไล่ให้เฮาพี่น้อง โอ้ว่า สาเหตุก็สิประมาณนี้เลยพี่น้อง ที่ว่าบ่ได้กลับเมืองฮอดบ้านเมืองไชยภูทองเนาะ อ่ะก็สิมาเก็บภาพบรรยากาศ อยู่เส้นทาง หน้าบ้านเฮือนให้ครบเพิ่นเนาะ นี่ นี่ก็รถยี่ห้อหยังมิซูบิชิ เออ ป้ายกำแพงนครเนาะน่าจะเป็นรถอัน อ่า พนักงานเนาะของ ทหารเพิ่นเนาะหมู่คู่ทั้งเอื้อยเพิ่นเนาะ มาแต่ไกลก็มานอนมาพักมาเซาเนาะ เส้นทางกับมุ่นเบิดได้พี่น้องอันนี้เกตไหมได้นี่เส้นทางนี่ แต่เก่าก็ หลุมพี่น้องมีแต่หลุมอยู่ในนี่หลุมบักหลายๆหนึ่งเนาะ ก็พอดีฝนตกในไรนี่พี่น้องนี่ขี่มาเมื่อคืนนี่ก็พลาดเตอพลาดเตินนี่มานี่ ขี้ดินเอามาถมก็ มันเป็นขี้ดินดินดากพี่น้องเลย มันก็หินน่ะบ่ค่อยมีปานใดเนาะเป็นขี้ดินดินดาก บาดฝนจะมาห้ำบาดนี่พี่น้องเอ้ยขี่รถนะ ไล่เตินไล่เตินเข้ามาเฮือนเรานี่ อันนี้ก็เป็นเส้นทางเศรษฐกิจเด้อพี่น้องเส้นทางนี่ก็สิออก อ่าไป หลักสามสิบห้าพี่น้องเนาะเส้นทางนี้ อ่ะก็มาเก็บภาพบรรยากาศพี่น้องยามเช้าเนาะ อยู่ที่เฮือนอ้ายเพิ่นเนาะ นี่ก็แผนการอ้ายเพิ่นก็สิเฮ็ดห้านแหละพี่น้องเนาะธุรกิจเพิ่นเนาะ เพิ่นก็เฮ็ดไว้เนาะเฮ็ดให้ลูกให้เต้าเพิ่น อ่ะมื้อนี้ก็เก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้อง ชมส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะยามเช้าเนาะ เดี๋ยวสิไปเก็บภาพบรรยากาศอยู่ที่ตลาดเนาะพี่น้องแถวตลาดดงเนาะว่า อ่า ยามนี้เพิ่นสิมีหยังแหน่ขายเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเราไปเก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องชมเนาะ อ่ะพี่น้อง โจสิจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องอ่ะเจอกันคลิปหน้าพี่น้องคลิปนี้สบายดีพี่น้อง